ต้นนี้ มีดอยู่ไหน มีด
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด ขณะนี้กำลังขุดเผือกที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ เรามาดูกันหัวเผือกใหญ่แค่ไหน เออ
ดีใจแล้ว เป็นคือเทพเลย
โอ้โห
ไม่เหมือนมันลง
เราอะเราอะเราว่าไงนะคะ อ้าว พี่โอนทำอะไรคะ
ขุดเผือกครับ ไม่ได้ขุดหรอกเดี๋ยว เราจะด่าเอา มาช่วยดู
โอเค เป็นไงคะ หัวเผือกแปลงนี้
ก็ ขุดก่อนกำหนดมันมีปัจจัยให้ต้องขุดก่อน ได้ไปอีกเดือนหนึ่งนี่ที่เห็นพวกนี้วิ่งใส่อย่างต่ำโลครึ่งครับ ดูดิ รากเยอะมาก มันยังไม่ได้อายุ
ค่ะ
ผมยังไม่ถึงได้ผ่าออก
แต่ถ้าไม่ขนวันนี้ก็
ก็เองตามธรรมชาติไม่ได้
ไปอยู่ไหนตัวนี้
ต้องไปผ่าออกว่างั้นเถอะ
ก็